มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวมากิน เอ่อ หมูกระทะด้วยกันเด้อ สวัสดีตอนเย็นจ้า วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆจุดเตาถ่านเนาะ เอาแบบง่ายๆเลยนะ เอาแบบว่าอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านจัดสรรก็จุดได้นะ สูตรนี้ไม่มีควันไปรบกวนเพื่อนข้างบ้านนะเพื่อนๆ อ่า เอ่อ ใครที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ อ่ะข้อแรกเลยนะเพื่อนๆ เราก็จะมีถ่านเนาะ เราจะเอาถ่านมาผึ่งไว้แบบนี้ ผึ่งไว้ในตะแกรง ในตะแกรงปิ้งย่างที่ว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วนะเพื่อนๆ เราก็เก็บเอามันมาใช้ประโยชน์นะคะ ต่อไปเราก็จุดเตาแก๊สนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมาก เอาไฟระดับกลางๆ หรือว่าไฟอ่อนๆก็ได้ ถ้าเรารีบเราก็เอาไฟระดับกลางนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยรีบเราก็เอาไฟเบาๆ ตามด้วยถ่านนะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็วางทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ สามนาทีถึงห้านาที ไฟก็จะติดแล้วนะเพื่อนๆ เราก็จะสามารถเอาถ่านกองเนี้ยไปเทใส่ในเตาแล้วก็เติมถ่านตามความเหมาะสมนะคะ ว่าเพื่อนๆจะใช้ถ่านในเตาอะทำอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ สูตรอีแม่นะคะ อีแม่เอามาแนะนำที่จุดไฟนี่คือ เอ่อ จะ จะเอาไปทานเนื้อย่างกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูเนื้อย่างเนาะ เดี๋ยวรอไฟให้ไฟมันติดก่อนว่าประมาณไหนนะคะ นี่นะเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็จะทำการปิดไฟ แล้วเราก็จัดการเทใส่ในเตานี้นะเพื่อนๆ พร้อมเติมถ่านตามความพอใจของเราเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ หลังจากที่ว่าเราอ่ะเติมถ่าน เอ้ย ไม่ใช่ เอา เอาออกมาจากไอ้นั่นแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรตะแกรงเนาะ มันก็จะสวยงามแบบนี้เลย พร้อมที่จะย่างได้เลยเนาะ อันนี้คุณแม่ก็จะเติมถ่านไปอีกนิดนึงเนาะ อ่า เราต้องการแค่ไหนเราก็เติมแค่นั้น เห็นไหม ไม่มีควันเลย ก็จะประมาณนี้เนาะ วันนี้ฝนตกด้วยนะเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่มีควัน เอ้ย เออ ไม่มีควันของไม้ของฟืนของอะไรเลย เห็นไหม มาเด้อ ใครยังไม่ได้กินข้าวมากิน เอ่อ หมูกระทะด้วยกันเด้อ นี่นะ ไฟก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็เติมไปเรื่อยๆ เราชอบความแรงเราก็เติมถ่านเยอะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเรา โห